สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับปอมกุริ Channel นั่นเอง เหมือนเดิมเลย วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ก็เราเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันศุกร์นี้เอง ซึ่งมันก็ออกมานานแล้วหรือเปล่านะ ก็ไม่ค่อยรู้มาก แล้วก็จะมาโชว์ skin skin Minecraft อ่า ดูสวยงามไหมเอ่ย แต่ก็จะมีผิดพลาดนิดนึงเนาะ ก็ผิดพลาดไปเยอะอยู่ ก็ยังแต่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ โอเค แล้วก็ชื่อก็คือนางปันมานี่เลย ดูชื่อใน Minecraft นี่แบบ เออโอเค แล้วเราก็จะมารีวิวเซิร์ฟ Akita เลย โอเคนะคะ เราก็มาเล่นเป็นโหมดนี้เนาะ จะได้ชมบ้านกันชัดๆ โอเค เราก็ในเซิร์ฟ Akita จะมีบ้านอยู่สองหลังอยู่เลยอ่ะ ว้าย spider มาจากไหนเนี่ยโอเค ก็หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีเทียนอยู่รอบบ้านเลยเพื่อแสงสว่าง รั้วเนี่ยจะสวยงาม สวยงามดี ก็สร้างเองหมดเลยรับประกันได้ เดี๋ยวให้ดู นี่บ้านก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นสีทุกคนเลยนะ ก็บ้าน Akita ทั้งทีนี่โอเค ก็รอบบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่บ้านใครก็บ้านเรานี่เอง แต่ก็จะเป็นยังว่างเปล่าอยู่นะ แต่สวยงามมาก ชอบมาก หรือเพราะเป็นสีชมพู จริงๆมันก็ไม่ได้สวยอะไรหรอก แต่ว่าเพราะเป็นสีที่ชอบนั่นเอง หลังคาก็จะเป็นแบบนี้ บินไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปบิน <laughs> บินไปหน้าบ้านดีกว่า ชึบ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านก็ดูดีมีสกุล ก็รั้วก็จะเป็นประตูเล็กๆแบบนี้ พอเปิดรั้วปุ๊บ เราก็จะเจอกับทางเดินสวยงาม ก็อาจจะมีฟักทอง ฟักทองทำไมต้องมาทางนี้ล่ะเธอจ๋า นี่จะฟักทอง ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ก็จะเป็นฟาร์มข้าวแครอทมันฝรั่ง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เออฮะ แล้วก็จะมีหญ้าสวยงาม แล้วก็มีต้นไม้เผื่อ Akita เราจะมาตัดต้นไม้ <laughs> แล้วก็มีฟาร์มม้านั่นเอง <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอก ก็เจ้าม้ายังไม่ได้ใส่อานนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เราให้ม้ากินไปเรียบร้อย อุ้ย ขอโทษ ขี่ม้าแป๊บ เลื่อนม้ารถ เดี๋ยวเราจะให้กิน เอ่อ นี่ แล้วก็เลือดเต็มเลยนะ ก็ฟางตรงนี้ไม่ต้องกลัวหมด เพราะว่าบ้านเราก็มีข้าวเยอะแยะ โอเค แล้วก็ถัดจากฟาร์มม้าเนี่ย เจ้าม้าก็ได้ชมดอกไม้ด้วย อ้าว <laughs> โอเค ก็ดอกไม้ก็มีเลือกเฉพาะต้นสูงๆมาเนาะ ก็ดูสวยงาม แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ถ้าเสียงดังเกินไปหรือไม่ได้ยินเสียงในเกมก็ขอโทษด้วยนะ ก็แล้วก็จะมีดอกไม้กระถาง มีกระบองเพชรด้วย เออ โอเค แล้วก็ลุยน้ำเป็นสระว่ายน้ำยาวเลย แต่สระจะตื้นนิดนึง <laughs> พวกเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ให้เล่นสระตื้นได้ยังไงกัน นั่นนะสิ เออ โอ้ย โอเค ก็จะมีฟักทองกับแตงโมนะ เป็นฟาร์ม แล้วก็ตรงประตูเนี่ยจะมีเอาไว้กันแดดให้ทุกคนจะได้ไม่ดำ แล้วก็มี เอ่อ แผนที่ดิบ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  <laughs> อันนี้ก็ด้วย แต่ว่าเป็นอีกอันที่ไม่มีตัวสีเขียวๆ ที่เหมือนจะเป็นตัวเราอะหรือเปล่า นั่นแหละ ก็เอาซอมบี้มา นี่ เปิดมาหน้าบ้านปุ๊บเจอซอมบี้ตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องนอน โอเค ห้องนอนก็จะมีชั้นบนเนี่ยจะเป็นขนแกะ ขนแกะหลากสี สบายมาก โอ้ย ก็จะเจอกับห้อง water นั่นเอง ห้องแรกนะ ห้อง water ที่อยู่ข้างในสุดนะ ห้อง water อยู่ริมหน้าต่างนะ ก็ห้องริมหน้าต่างจะไม่มีตรงนี้นะ เพราะว่าริมหน้าต่างเนี่ย ไอเนี่ยมันเป็นกำแพงให้อยู่แล้วนะ ห้อง water ก๊อกก๊อกก๊อกโอเค อ้าว โผล่มาก็จะเจอกับตรงมุมนี้ก่อนดีกว่า มีนาฬิกา มีเตาผิง มีกล่องครับ มีหนังสือ มีรูปชกมวย ก็ไว้ประดับ แล้วก็มีกล่องเก็บของ มีดอกไม้ มีเทียน สวยงามมากห้องนอน แล้วก็เตียงนุ่มๆด้วยสีฟ้า แล้วก็จะมีพรมสีฟ้าด้วยนะ หุยชมวิวได้สวยงามมากเลย อิจฉาคนริมหน้าต่างอ่ะ ไง แล้วก็จะเป็นห้องของโอเน็ต ซึ่งบล็อกนี้สีเขียวสวยงามมาก ดูสวยดีนะ โอเน็ตจ้าก๊อกก๊อกก๊อกโอเคเข้าห้องไปแล้ว ห้องโอเน็ตก็ชมวิวได้เหมือนกัน แล้วก็มีเตียงสีเขียวนุ่มๆ ก็มีกล่องเก็บของ มีต้นกระบองเพชร เอาไว้ดูดอากาศ <laughs> แล้วก็มีเทียนสวยงามมาก มีเค้กด้วย ขโมย ขโมยกินได้ด้วยเหรอ อ้าว เค้กโอเน็ตพัง <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> โทษทีนะ หนีไปห้องตัวเองแป๊บ แล้วก็จะเป็นห้องปอยฟอร์มโกริหรือห้องของเรานั่นเอง ก็จะมีรูให้ส่อง รูให้แมลงเข้าด้วย เจ้าแมว ก็ตอนนี้มีแมวนอนอยู่ข้างๆ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็จะมีรูปภาพ หุยสวยงาม แล้วก็มีเป็นรูปคนทำอาหาร แล้วก็รูปดอกไม้ อันนี้จริงๆเป็นของสะสม <laughs> ก็ไว้ประดับห้องเหมือนกัน เตียงนุ่มไหม ทำไมเตียงฉันไม่เห็นจะนุ่มเลย แล้วก็มีกล่องเก็บของ มีเทียน ชอบเทียนอันนี้มาก สวยงาม ตึ๊บ เตียงนุ่มเหมือนกัน แต่นุ่มน้อยกว่าเขา มีโต๊ะนั่งสวยๆ นั่งเมามอย วันนี้ฉันตื่นเก้าโมง เธอตื่นกี่โมงเหรอจ้า ฉันตื่นหกโมงจ้า อืม แล้วก็ห้องไบโอนั่นเอง นี่ก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> ก็เตียงจะเป็นสีแดง แล้วก็มีของสะสมเป็นดอกไม้เหมือนกันเลย เลียนแบบ <laughs> มีนาฬิกาด้วย แล้วก็มีภาพด้วย เตียงดึงดึงดึง แล้วก็มีเอ่อ ช่องเก็บของ มีเทียน มีดอกไม้ มีเค้กสวยงามมาก แล้วก็สีแดงนี่จะดูหรูหรามากในสายตาของเรานะ ไม่รู้ว่าสายตาของคนอื่นสีไหนหรูหรา แต่สำหรับเราสีแดงหรูหรา แต่สีไหนที่น่าชื่นชมสีชมพู โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้ชายคงไม่ทันแล้วเก้านาทีละ จริงๆอัดได้หลายนาทีนะ แต่ว่าเราจะแบ่งเป็น part สองละกัน ก็ ห้องสาวๆและปอมกะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ห้องสาวๆ ก็สวยงามกันทุกห้องเลยนะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่ แล้วก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ลงคลิปนานเกินไปก็ต้องขออภัยด้วย และอย่าลืมกด subscribe ไลค์ แชร์ ให้ปั๊มกริหรือนางปั๊มด้วย บ๊ายบาย